กเหมือนดังถูกควักดวงใจ หยาดน้ำใสไหลนองหน้าแสนอาดูร ชีวิตต่อแต่นี้ไม่มีแม่ เหลือเพียงแต่ความเหงาเศร้าสุดฝืน น้ำตาเอ่อล้นไหลในทุกคืน ลืมตาตื่นคราใดหลับไม่ลง อย่าแบ่งชั้นวรรณะเลยมนุษย์ ต่างถึงจุดสูงสุดกลายเป็นผี หลุมฝังศพกลบสิ้นซากอินทรีย์ ไพร่ผู้ดีมีหรือจนไม่พ้นตาย อันลาภยศหาไปไม่ได้แน่ เว้นเสียแต่ต้นทุนบุญกุศล ทิ้งสมบัติทั้งหลายให้ปวงชน แม้ร่างตนเขาก็เอาไปเผาไฟ อนิจจังสังขารมันไม่เที่ยง เกิดเท่าไหร่ตายเกลี้ยงไม่เหลือหลอ ถึงแม้ว่ามีเงินเพลินพนอ มิอาจต่อติดปลีกหลีกความตาย อันชีวิตคนเราก็เท่านี้ มีชีวีแสนสั้นนักยากอยู่ยั้ง เกิดต้องตายสลายไปไม่จีรัง ชีวิตยังควรสร้างเสริมเติมความดี เหมือนอาทิตย์ลับลาท้องฟ้าโศก ดุจดังโลกสลายมลายสิ้น นั่งก้มหน้าน้ำตารดแผ่นดิน สุดถวิลอาลัยในมารดา ขอกุศลผลบุญหนุนนำจิต สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำทางสว่างไสว จงพาแม่ไปสวรรค์ชั้นฟ้าไกล สู่ภพใหม่สงบสุขทุกเวลา